สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้พบกับคุณครูอนุรักษ์อรุณเพ็งนะครับหรือว่าครูกิ๊กรูปหล่อนั่นเองมา สนุกกันเลยนะครับวันนี้แดนๆกันซะหน่อยนะฮะ อ่ะมาเต้นกันต่อเลย มาพร้อมกันแล้ว โอ้ อ้าวช่วยกันโยกหน่อยแล้ว วันนี้นะครับเรามาพบกับคุณครูในรายวิชาของดนตรีนาฏศิลป์นะครับเป็นดนตรีนะครับ รายวิชานี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนั่นเองมา หลักการฟังเพลงนะครับการฟังเพลงเนี่ย อาจจะเป็นลักษณะของ การฟังเพลง นะครับที่ให้ มีความไพเราะของเสียงดนตรีนะครับแล้วก็ แต่ละผู้ฟังเนี่ยจะต้องรับรู้ถึงความไพเราะนะครับแล้วก็ความเข้าใจนะ คนเราจะฟังเพลงต้องเข้าใจบทเพลงด้วยว่าเพลงนั้นไปไปในรูปแบบไหนนะครับ มันจะทำให้เราก่อให้เกิดความรู้สึกนะครับและบทเพลงเนี่ยไม่เท่ากันเนื่องจากว่า คนฟังเพลงแต่ละเพลงเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ต่างๆในการฟังด้วย นะครับและก่อให้เกิด การฟังที่ไม่เหมือนกันนะ บางคนฟังฟังเพื่อความสนุกสนาน นะครับบางคนฟังเพื่อผ่อนคลายนะครับบางคนฟังไว้ยามเหงานะครับเสียงครูอาจจะแปลกไปนะครับไม่ต้องสนใจวันนี้ครูมีลายเสียงนะครับ
หรือเพียงใช้อารมณ์นะครับในยามเหงา แต่บางทีนะคนฟังจะต้องตั้งใจ นะครับในความชื่นชม
เออ แล้วก็ฟังแล้วต้องให้มันคล้อยตามไปนะครับตามทำนองเพลงนั้นด้วยนะฮะ ช่วงนี้เราฟัง เบสหนักๆไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเรามาฟังหลักการฟังเพลงกันนะครับ หลักการฟังเพลงมีสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือ ต้องฟังอย่างตั้งใจนะครับการฟังอย่างตั้งใจนี้ต้องอ่า เราฟังเพื่อให้รับรู้ถึงความเพลิดเพลินความหมายของเพลง นะครับฟังแล้วเนี่ยผู้ฟังควรบอกว่าเพลงนั้นมีลักษณะอย่างไรบ้าง นะครับมีจังหวะอย่างไรมีความหมายอย่างไร มีเครื่องดนตรีอะไรบ้าง นะ การฟังเพลงอย่างตั้งใจเนี่ยมีหลักดังนี้เลยนะครับนักเรียนดูง่ายๆเลยนะครับข้อที่หนึ่ง ต้องมีสมาธิในการฟังเพลงนะครับเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายในเพลงต่างๆข้อที่สองนะครับบอกความรู้สึกเมื่อได้ฟังเพลงจบแล้ว ซึ่งเพลงแต่ละเพลงเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะฮะ ข้อที่สามนะครับควรศึกษาข้อมูลเพลง ก่อนฟังเพลงเช่นผู้ประพันธ์นักร้องว่าใครเป็นคนร้องใครเป็นคนแต่ง นะครับ ข้อที่สี่หาโอกาสให้ฟังเพลงบ่อยๆและจะช่วยเราเกิดความรู้และความเข้าใจนะครับ อ่ามาดูนะครับ ข้อที่สองฟังอย่างเข้าใจ การฟังอย่างเข้าใจเนี่ยเป็นการฟังเพลงประเภทนี้นะครับเพื่อ อ่า วิเคราะห์เพลงและให้ผู้ฟัง มีพื้นฐานความรู้นะครับในเสียงดนตรีที่มากพอสมควรโดยเฉพาะความรู้เรื่ององค์ประกอบของเพลงคือจังหวะทำนองการประสาน และรูปแบบเพลงที่เราได้เรียนกันไปใน ช่วงเปิดเทอมแรกๆนะครับ การฟังอย่างเข้าใจเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สามประเภทคือหนึ่งมีสมาธิในการฟัง นะครับสองฟังแล้วสามารถบอกประเภทของโครงสร้างของเพลงได้และสาม ขณะฟังควรจะวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบของดนตรี ของเพลงได้ว่ามีความสมบูรณ์ มีคุณภาพมากน้อยเพียงใดนะครับ อ่า วันนี้ใบงานนะครับใบงานที่ครูได้จัดทำมานะฮะ เดี๋ยวนักเรียนนะครับ ดู คลิปนี้เสร็จแล้วนะครับนักเรียน ทำใบงานนะครับที่ครูทำไว้ในลักษณะนี้นะครับใบงานนะครับ ครูก็จะถามว่า เพลงที่ชื่นชอบคือเพลงอะไรนักเรียนก็เขียนชื่อเพลงมานะครับ แล้วเป็นประเภทอะไรประเภทอะไรล่ะนักเรียนฟังเพลงดนตรีไทยหรือว่าเป็นเพลงไทยสากลหรือว่าเพลงประเภทอื่นนักเรียน ทำเครื่องหมายถูกมานะครับ แล้วก็ ความรู้สึกเมื่อได้ฟังเพลงนักเรียนฟังเพลงแล้วให้ความรู้สึกยังไงนะครับนักเรียนก็เขียนอธิบายมานะครับนี่ทำในสมุดนะครับ แล้วก็นักเรียนชื่นชอบเพลงนี้เพราะอะไร นะครับก็เขียนมานะครับวันนี้งานของชั้นป หก ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับอ้าว ก่อนจะไปโยกกันหน่อยเร็ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ